สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ยามมื้อเช้าเดี๋ยวอัน สิพาไปเลี้ยงควายนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ สิพาไปเลี้ยงควายมีควายอยู่สามตัว นี่แหละครับ ก็เลี้ยงบ่ ไกลหรอก หญ้าแถวนี้แหละครับนี่ นี่แถวแถวนี้แหละ เลี้ยงบ่ไกลเลี้ยงบ่ไกล สบายสบายเลย เลี้ยงควายนี่ มันมีควายดอนอยู่ตัวหนึ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพายาง เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่ง ผูกไว้อยู่พุ่นแล้ว ควายกะ สวัสดีครับมื้อนี้ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้ามาเลี้ยงควายนำกันนะครับเด้อพี่น้อง อืม เลี้ยงควาย
ตายโคตรดอนนาที
ใส่ละควายดอนน่ะ ควายดอนเอาไปใส่แล้ววะ มันสิบ่แล่นบ่เฮ้ย อันนี้เป็นควายดอนครับพี่น้อง ควายดอนควายเผือกควายเผือก ควายเผือก ย่างไปเลย ฝนตกหญ้าหลาย พอดี แล้วเดินอยู่อยู่อยู่ หัวส้นหมดเลย <laughs>